SM AUTO CAR สวัสดีครับผมวันนี้ก็นำเสนอนะครับรถตู้หัวจรวดหลังคาเตี้ยช่วงยาวนะครับคันนี้เป็นปี สองพัน จดทะเบียนปี สองพัน นะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงหน้าหลังเดิมนะเป็น Super Custom นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2RZ นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นสี two-tone ครับรถมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเพื่อความสวยงามครับก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนำรถสวยๆดีๆมานำเสนอนะครับขอบคุณครับผมเรามาเริ่มจากไฟหน้านะครับคันนี้ครับผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมเป็นราคาเก่านะครับวันนี้เราจะมาปรับราคานะผมลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับแล้วก็ยางเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับไฟหน้าเดิมนะครับผมออกขุ่นๆนิดนึงครับของเดิมนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวานะครับผมไฟไม่มีแตกนะครับผม ตัวรถยังได้บางเดิมอยู่ครับผมเป็นสีเทานะฮะ two-tone นะครับผมสีเทานะครับโรงงานเลยนะระบบไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้หมดนะครับ ตัวรถยังได้บางเดิมอยู่นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับผมสภาพสวยมากนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานในครอบครัวนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมล้อกระทะนะครับผมมาพร้อมกับขอบสิบห้านะครับรัดด้วยยาง Deestone นะครับผมปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ ยางใหม่แกะกล่องเลยนะครับอันนี้นะครับติดอันนี้แถมให้เลยนะครับ ภาษีหกแปดนะครับผมภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะกระจกหน้าไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายนะครับผมตัวนี้เป็นช่วงยาวนะเป็นหลังคาเตี้ยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเกล็ดเงินนะครับผมสวยๆเลยนะฝาท้ายนะครับผม Super Custom นะครับผมไม่มีแตกนะครับผมสวยๆนะครับ ฟิล์มติดใหม่รอบคันเลยนะครับผม โครงสร้างเดิม body เดิมทุกอย่างนะครับผมไม่เคยชนนะครับ ยางเป็น Deestone นะครับผมทั้งหมดสี่เส้นเลยนะครับผมล็อตเดียวกันนะครับผม บางเดิมทั้งหมดนะครับผมตัวรถเดิมๆครับไม่มีตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมเครื่องยนต์เดิมทุกอย่างนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แผงประตูก็เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับของโรงงานของเขาเลยนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผมก็กดขึ้นสุดลงสุดนะครับผมใช้งานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับผมพับนะครับผม อันนี้ก็พับนะครับ นะครับซ้ายขวานะครับผมใช้งานได้หมดนะครับ full option เลยครับผมนี่นะครับผมปรับซ้ายขวาได้หมดนะแอร์ manual นะครับผมแล้วก็ภายในคนขับเบาะคนขับนะครับผมก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะสวยๆตึงๆเลยนะครับผมสะอาดนะครับผมไม่มีขาดนะครับผมแอร์มีสองตอนนะฮะเป็นแอร์ไมโครบัสนะฮะ สวิตช์แอร์เปิดด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับแผงประตูอาแผงเพดานสวยๆนะครับ นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องเครื่องยนต์รหัส 2RZ นะครับผม เรทไมล์อยู่ที่ สามแสน กิโลนะครับผมรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับ สามแสนเก้าพัน โลนะครับ โอเคครับถัดไปเราไปชมฝั่งด้านซ้ายนะครับ ถัดมามาดูประตูหน้าด้านซ้ายนะครับผม แผงประตูสวยๆครับผมสะอาดนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมกดสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับ เบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับผมสวยๆนะครับผม ภายในนะครับผมเป็นเบาะแบบหมุนได้นะครับเป็นเบาะ custom นะครับผมหมุนได้นะครับตัวนี้นะเป็นแบบ ฐานสามารถปรับหมุนได้นะครับ เบาะสามแถวนะครับผมครบเลยแล้วก็มีเบาะตรงนี้อีกนะครับผม นั่งเก้าที่นั่งนะครับผม ครบเลยป้ายฟ้านะฮะรยสองตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ เพดานต่างๆนะฮะไฟนะครับผมใช้งานได้หมดนะครับผมติดหมด นะครับ เป็นของเดิมโรงงานเลยแล้วก็แอร์นะครับผม สวิตช์เปิดปิดปรับน้ำยาแอร์ปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแอร์ทั่วถึงเย็นถึงเลยนะครับผม ใช้งานได้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับภายในสะอาดครับผม ใครที่ต้องการนะรถครอบครัวรถตู้จรวดหลังคาเตี้ยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมรถคันนี้เคยติดแก๊สนะฮะแล้วก็ถอดออกตอนนี้เป็นระบบน้ำมันอย่างเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์เลย ครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะใช้รหัสเป็น 2RZ นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตามเพจ เลเวลรถเลยนะครับผมเป็นแบบจานจ่ายนะเครื่องยนต์แห้งๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับแห้งๆไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผมขับขี่เดินทางไกลได้สบายๆเลยนะครับผมขับขี่นุ่มนวลครับเพราะว่ารุ่นนี้นะจะเป็น super custom จะเป็นช่วงล่าง coil spring นะครับผมจะไม่ใช่แหนบนะครับผมจะเน้นการบรรทุกคนนะครับผมนิ่มๆเลยนะขับขี่ก็สบายครับแอร์เย็นนะครับ ครับถัดไปเดี๋ยวดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ครับผมเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายเดินเรียบนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอร์เลยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับผม แอร์เย็นมากนะครับอัตราเร่งดีครับผมเดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับ พวกเกจต่างๆนะครับผมพวกวัดรอบนะครับผมน้ำมันเกจความร้อนนะครับผมขึ้นหมดเลยนะครับผมใช้งานได้หมดนะครับ นะฮะเครื่องยนต์นะครับมาก เครื่องยนต์เดินเรียบๆเลยนะครับผมนิ่งๆเลยนะครับผมไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในรถตู้นะครับผมเปิดแอร์นะครับผมเย็นๆนะครับผม test ดูนะครับ นะฮะ สวิตช์เปิดปิดน้ำยานะครับผมเปิดเบอร์นะเบอร์ high เลยนะอันนี้ก็ใช้งานได้หมดนะครับ ลมค่อนข้างที่จะแรงมากเลยฮะอันนี้เป็นแอร์เดิมของโรงงานเขาเลยนะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะต้องการนัดดูรถตู้ super custom คันนี้นะผมติดต่อนัดดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรีอำเภอบางบัวทองนะครับดูรถได้ที่บ้านทุกวันเลยนะครับโทรมาสอบถามนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด สอง แปด สอง ห้า ห้า เก้า นะครับผมหรือจะทัก ไอ ดี ไลน์มานะหมายเลขเดียวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายก็เป็น SM Auto Car Page Facebook นะครับสามารถทักไปสอบถามได้เลยมีรูปถ่ายไว้ให้ดูนะครับผมทุกซอกทุกมุมเลยนะครับคันนี้นะครับผมเคยลงไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับวันนี้ผมขอลดราคาไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมลดราคาให้เลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับได้ฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับผมยาง Deestone สองพันยี่สิบสี่นะครับครบเลยนะครับภาษีหกแปดนะครับผมซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะก็ยังไงวันนี้ผมขอฝากรถตู้ super custom หัวจรวดหลังคาเตี้ยช่วงยาวนะครับปี สองพัน ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย